ต่านสาธุรณบริษัททั้งหลายวันนี้ก็ขอมาต่อเรื่องสมาบัติแปดแต่ยังไม่ถึงสมาบัติแปดเป็นในเพียงว่าสมาบัติหนึ่งก็ยังใช้ไม่ได้วิธีการตอนต้นรู้สึกว่าจะพูดมาจนกระทั่งจบหน้าคัดเศษแต่ท่านทั้งหลายก็คงยังไม่ได้อะไร จะได้ไปบ้างแค่แค่แค่แค,แค,แค่การโวนใจเรื่องกันในขั้นคณิกาสมาธิเท่านั้นตอนนี้สมมติว่าบรรดาท่านทั้งหลาย <c oughs> สามารถจะจำภาพกระสินได้ดีขึ้นตอนนี้เมื่อลาวลืมตาดูภาพกระสินแล้วหลับตานึกถึงภาพกระสินภาพกระสินปลายกดกับใจสักครู่หนึ่งสองสามนาที แล้วภาพกสิณก็หายไปก็ลืมตาดูใหม่วิธีดูเนี่ยเขาดูแบบนี้นะจำเจเพราะก่อนดินข้างหน้าอันนี้ท่านจะทำกสินอะไรก็ช่างจะพูดเฉพาะดินอย่างเดียวเพราะว่าสภาพมันเหมือนกันหมดถ้าอยากจะรู้วิธีช,ชัดๆว่ากสินแบบไหนจะดูกันแบบไหนก็ไปดูไปฟังกันตอนกสิสินสิ์ นี่เราจะเดินก็ไปหาสมาบัตแปด 8, แบบทางตรงตรงเอาทางตรงกันเลยกส็สิงกองเดียวได้สมาบัตแปด 8. แล้วก็เลยสมาบัตแปด 8, ไปเจริญมิปัสนายานเป็นอรหันต์เป็นอรหรันต์ข้ามไปสมิทายาน <c oughs> แล้วเป็นได้ง่ายด้วยไม่ยากง่ายกว่าฝึกวิชาสามไม่ง่ายกว่าฝึกปัญญาหก เพราะว่าประเภทนั้นต้องเล่นกันหลายท่าแต่าการก้าวไปหาสมาบัติแปดเป็นของเดินแบบสบ,สบายๆมันยากตอนตอน้นมาตอนนี้ขอพูดเรื่องอุปจารสมาธิสมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มีความสนใจอารมณ์ของท่านสามารถทรงอยู่ในอิทธิบาสีครบถ้วน <c oughs> อย่าลืมนะถ้ากำลังใจบกพร่องในที่บาสีก็จะไปหวังมันเลยไม่มีทางจะได้อะไรมันก็ไม่ได้ทั้งหมดนี่ไม่ใช่ประนามท่านคือข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงรับรองอย่างนั้นแม้ผลในการที่เขาปฏิบัติกันมาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเนี่ยธตรมาไม่ได้บอกว่าอรตมมาปฏิบัติมาอย่างนั้นนะ พูดเอว่าท่านที่ปฏิบัติมาแล้วอย่างนั้นที่เป็นเพื่อนกันบ้างเป็นพวกกันบ้างเป็นรุ่นพี่บ้างหลุนน้องบ้างท่านที่เป็นครูบาอาจารย์บ้างท่านที่มีฐานะเสมอด้วยครูบาอาจารย์บ้่งที่ท่านปฏิบัติกันมานี่พูดนิ่จริยาของท่านท่านมีทุกทุกท่านได้ไปคุยกับท่านแล้วท่านมีที่บาทสี่ครบถ้วนคือกําลังใจเข้มแข็งเอาชีวิตเป็นเครื่องแรกทางนั้น เรือเอาชีวิตเป็นเครื่องแรกกับความดีเนี่ยขอบรรดาท่ทนพุทธบริษัทจงอย่าทิ้งกำลังใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันที่จะบรรลุอภิเิกสัมมาสัมพุทยานวันนั้นท่านคิดยังไงท่านตัดสินยังไงต้องตัดสินใจแบบนั้นคิดไว้มันจะตายก็เชิญตายถ้าความดีที่ราหวังได้มันไม่ปรากฏ เราก็จะยอมตายแบบตามแบบองค์ขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเอาอย่างนี้ที่มาถึงจย่ได้แ <c oughs> จิตใจขอเราก็ต้องนั่งจดนั่งจอนั่งจําเอามาเรื่องเดียวใครจะมาพูดเหนือพูดใต้ไม่เอาทั้งนั้นใครจะมาชวนว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีไม่ต้องรับฟังทั้งหมดเราเอาตรงนี้ตรงเดียวให้มันได้ไอันนั่นดีมันดีของเขาขึ้นที่ว่าดีน่ะดีจริงแต่เรายังไม่ต้องการ เราต้องการอย่างเดียวเฉพาะกระสินดิงกองนี้กองเดียวหรือกระสินอะไรก็ตามที่ท่านชอบใจเอาตรงนี้ตรงเดียวยันอรหัตผลนี่วันนี้เดินทางกันสายเดียวไม่ต้องไปกันมาก <c oughs> ตอนนี้มาว่ากันถึงอารมณ์อุปจารสมาธิพอจิตเริ่มมีกำลังดีขึ้นนี่หมายความว่าจิตเริ่มทรงตัว เริ่มตาดูภาพดินภาพดินเริ่มจับใจอารมณ์จิตเริ่มสบายขึ้นการพิจารณาภาพดินมันมีสีเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงภาพอื่นข้าง,างๆไม่เอาจิตเข้าไปแตะต้องแล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินนั่นภาพดินนั้นจับใจลอยอยู่เสมอคือนึกเห็นอยู่ตลอดเวลานานาน,านานสักหน่อยแต่นนานไปหน่อยหนึ่ง แต่ว่าไม่นานนักาภาพก็หายไปอารมณ์ใจที่นึกถึงภาพดินรู้สึกว่าจะชัดเจนขึ้นมานี่เมื่อภาพดินเลือนไปเราก็ลืมตามาดูใหม่ลืมตามาดูใหม่จำได้ดีแล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินใหม่นี่ขอเตือนไว้สักนิดหนึ่งเมื่อการเจริญสมาธิจิต จงอย่าสนใจกับกายมีไอ้เรื่องนี้เนี่ยพูดกันมาหลายพันครั้งเป็นพันเพราะป,ปีหนึ่งมันสามร้อยหกิบห้าวันแต่วันหนึ่งมีคนมาถามหลายเที่ยวไอ้เรื่องเพราะเรื่องทางกายเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นทางกายในยชอบมาถามกันหลายเที่ยวมึงถามกูถามคนนั้นถามคนนี้ถามนี่ถามแล้วถามอีก กพชักเหนื่อยเหนื่อยใจเหมือนกันถามว่าชักเหนื่อยใจท้อเลยก็ต้องตอบกลงๆว่าท้อถามว่าทําไมยังท้อก็เพราะท้อที่ไม่จําถ้าเราบอกกันบ่อยๆไม่จําแล้วก็มันไม่เป็นเรื่องหรอกนักปฏิบัติกรรมฐานจริงๆนี่เขาพูดกันครั้งเดียวเขาไม่พูดกันสองครั้ง มันได้อะไรไปอย่างจำจำแล้วก็จำเลยเขาไม่ทนหน้าทนหลังนี่พูดอย่างนี้ก็อขอได้โปรดอย่าเพิ่งอย่าคิดว่าอวดตัวก็ดูตัวอย่างในสมัยพระพุทธเจ้านะท่านสอนใครท่านซ้ำที่ไหนสอนพระช่างทองแล้วสอนเสร็จพระช่างทองก็จำไปทำเลยก็ยังได้ฌานสี่ถ้าถึงเป็นอรหัตผล และในบุคคลตัวอย่างเช่นพระหุปุตปติาเทรีท่านฟังครั้งเดียวแล้วท้านก็นทำคืนนั้นจนได้สมเป็อนาถทพนี่เขาไม่ไปนั่งลืมกันอยู่ไอ้ยังลืมๆเนี่ยไม่มีทางจะได้ทำแล้วทำอีกทำอีก,ทำ,อกทำแล้วที่ก็ถามอยัน่นงหละวนไปวนมาจนกระทั่งลำคาญเขาได้โปรดทราบอยู่นะว่านักเจริญกรรมฐา,านถามไม่บ่อยนี่ไม่ชอบ บอกกันตรงๆว่าพวกมีนิสัยไม่จำคนมีนิสัยไม่จำจะได้อะไรมันไม่ได้ทธิบาทสีไม่ได้ทรงอยู่เลยถ้าไม่มีที่บาทสีจะไปนั่งทำอะไรมันเสียเวลายอมขึ้นสวรรค์ยอมลงนรกไปตามธรรมดาดีกว่านี่มาว่ากระทั้งจิตมันดีขึ้นจิตมีสภาพดีขึ้นจําภาพกระสินได้ดี มีการส่งตัวเวลาที่นึกถึงภาพกระสินก็รู้สึกว่านึกได้ชัดเจนดีตอนนี้เขาทำแบบนี้ให้ตั้งภาพกระสินไว้ในที่ใดที่หนึ่งซึ่งไกลจากที่พักที่จริงๆของเราแยกไกลมากนักหรือมันไม่ใช่ที่พักไม่นอนไปนั่งเฝ้ากันเมืม่อลืมตาดูภาพกระถินกระสิน,สนแล้วก็หลับตานึกภาพแจ่มใส จำสายเท่าที่มันจะแจมนะไม่่แจมแจเพราะเท่าที่มันจะเห็นได้สักครู่หนึ่งมันเรือหายไปแล้วก็ลืมตาดูลืมตาดูพอจำภาพกระสินได้คราวนี้ลุกจากที่นั่นไปเลยลุกจากที่ตรงนั้นไปแล้วก็ไปนอนที่ใดที่หนึ่งไปนั่งก็ได้นอนก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้จะเป็นยงคงก็ได้ ไปอยู่ในที่ไกลาจากภาพกระสินแล้วก็จิตจับนึกถึงภาพกระสินกระสินก่อนนั้นไว้เป็นปกติถากว่าภาพนั้นมันเลือนไปจริงๆนึกไปออกค่อยย่องข้ามาดูใหม่นี่อย่างนี้แต่แสดงว่าจิตดีขึ้นแล้วนะจิตมันทรงตัวมากขึ้นกว่าเดิมแล้วมันจําได้นานกว่า คือ,อใช้วิธีว่าไปนั่งนึกนอนนึกยืนนึกเดินนึกนึก,นกถึงภาพกระสินนั่นให้มันติดใจไม่ใช่ภาพลอยนึกถึงภาพก็สมมติว่าดินก็แลวกันนึกถึงภาพดินก้อนนั้นไม่ใช่ก้อนดินมันลอยขึ้นมาถ้าทําได้อย่างนี้เป็นปกติก็ให้ซ้อมให้คล่องดูทีแด้วว่าเราจะห่างจากกองกระสินกองนั้นที่ตั้งไว้นานสักเท่าไหร่ จิตมันทรงตัว <c oughs> ถ้าว่าอยู่ใ,ใกล้ๆมันจะขยันลืมตาต้องฝักก็ต้องฝึกในการจากตัวกันออกไปเสยบ้างนี่ถ้ามาทำแบบนั้นได้ดีแล้วต่อไปอย่างนี้ยังไม่เรียกว่าอุกอาสนิมิตนะยังถือว่าเป็นคณิกะนิมิตอยู่ถ้ายัางนึกถึงภาพดินก้อนเดิมหน้าภาพดินเป็นจะเ,เป็นประทัดฐานคราวนี้ใหม่ ไม่ต้องมานั่งดูก้อนดินก้อนนั้นนึกขึ้นมาเมื่อไรก็เห็นภาพก้อนดินก้อนนั้นในใจอยู่เสมอจะนั่งอยู่ก็ดีจะยืนอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนอนอยู่ก็ตาม <c oughs> ดีไม่ดีกำลังทำงานว่างนิดนึกถึงภาพดินนั้นนึกเห็นชัดเนื่วว่ากำลังพูดคุยอยู่กับเพื่อนอยู่มีเจ้วาวะนิดนึกถึงภาพดินนั้นนึกถึงชัด ไม่จะเดียวเดียวก็ช่าง <c oughs> อย่างนี้เรียกว่ากสินเริ่มทรงตัวแต่มันก็ทรงอยู่ได้ไม่นานนัก,กจิตมันก็เริ่มดีขึ้นเป็นคณิกะสมาธิเบื้องสูงยังไม่ถึงอุปจารสมาธิต่อไปเมื่อขณะที่นึกถึงภาพดินนั้นขึ้นมาเมาาื่อไรโดยที่ไม่ต้องไปดูกองดิน คราวนี้กองทิ้งกองดินแล้วจับดินโยนทิ้งไปเิก็ได้นึกถึงภาพดินนั้นคือมามาลายภาพดินปรากฏที่หลังเริ่มปรากฏใหม่แทนที่เห็นเป็นกองนั้นจะใช้เป็นดินกองใหญ่กว่า <c oughs> สีสดสวยกว่าแทนที่จะปรากฏที่นึกเห็นไม่ใช่อย่างนั้นเป็นภาพดินลอยขึ้นมาในจิตเป็นภาพสีดินเดิม สีดินแบบแบบเก่าเป็นรูปเก่าแต่มันลอยขึ้นมาในใจเป็นภาพนิมิตแต่ว่ายังเป็นสีดินอยู่นี่เมื่อภาพดินปลายกฏแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ชัดไม่เจนไม่จะไม่ใสแต่ก็ดีกว่าเดิมมากแล้วก็อย่าทรงอยู่ได้นานนานพอสมควรจะเป็นเป็นนับเอานานเป็นชั่วโมงไม่ได้ อาจจะนานสักห้านาทีอาจจะนานถึงสิบนาทีแล้วภาพก็เลือนไปพอเลือนไปแล้วก็บังคับใจให้นึกถึงภาพนั้นภาพนั้นก็ปรากฏเป็นภาพลอยขึ้นมาไม่ใช่ภาพเดิมแล้วไม่ใช่ภาพกอนดินแล้วษนาสีสันวรรณะมันจะเริ่มเปลี่ยนไปบางทีมันก็จะเล็กบางทีมันก็จะใหญ่บางทีภาพมันก็สูงขึ้นบางทีภาพก็เล็กลง อย่างนี้ยังชื่อว่าเป็นอุกหา a นิมิตไม่เป็นคณิกานิมิตขอโทษเป็นสมาธิเล็กน้อยอยู่ตอนนี้ก็มาดูถึงภาพดินต่อไปภาพดินก็เปลี่ยนแปลงเป็นภาพดินที่ขยายด้วยการบังคับใจว่านึกปั๊บขึ้นมาเมื่อไรนอนหลับพอตื่นพับนึกถึงภาพกระสินภาพดินปรากฏชัด กำลังรับทานอาหารอยู่นึกถึงภาพดินภาพดินปรากฏชัดกำลังเดินอยู่ทำงานเหนื่อยเนนึกถึงภาพนั้นปรากฏชัดติดใจขึ้นมาทันทีและภาพดินนี้เริ่มเปลี่ยนสียากสีเดิมกลายเป็นสีนวลชัดก็เกริ่มขาวเว้นว่าเริ่มจะขา,ขาว แล้วก็ทรงกําลังทรงอยู่ได้นานอาการอย่างนี้เรียกว่าเริ่มเข้าเป็นโอกาสในมิตรถ้าเป็นสมลเร็จสมาธิเขาเรียกว่าอุปจาระสมาธิเริ่มเข้ายังไม่เข้าแท้ <c oughs> ตอนนี้แหละกําลังของอาการของทางกายมันจะมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ในระยะตอน,นต้นบททรมานมันจะมาก่อนบางทีนั่งนั่งสบายๆมันปวดท้องที่ปวดแขนปวดขาปวดตัวเกือบจะทนไม่ไหวเพราะอะไรเพราะก็ะยับเลิกนิดมันหายปวดถ้าแบบนี้ต้องสู้กันยันตายเพราะอะไรเขาเรียกว่าขันธมานขันธมานเข้ามารบกวนใจแล้วก็จงจําไว้อย่างหนึ่งว่าเราเพ่งภาพดินให้มันจับเฉพาะภาพดินเท่านั้น ถ้าภาพอื่นแปลกดจะพอ่อหน้าเขาเรียกกสินโทษให้ทำลายไปเลยที่งไปมันไม่ตรงการถ้าขับมันไม่ไหวลืมตาสิทำใจให้สบายทำใจไม่ห่วงจะเดินไปไหนทำอะไรอ่านหนังสือฟังวิทยุอะไรก็ตามเรื่องปล่อยใจใสบายสักก่อน <c oughs> แล้วก็กลับมาหันจับภาพใหม่นี่เวลานี้มีวิทยุมีโทรทัศน์ ดีไมด่ดีกันลองไปนั่งดูภาพโทรทัศน์ไอ้บทละครหรือว่าภาพยนตร์ที่เราชอบใจขณะที่มีกําลังใจชอบใจในภาพนั้นอยู่นั่นแหละจัดใจจับภาพกระสิงขึ้นมาทันทีมันขึ้นได้หรือ,อยังถ้ามันยังขึ้นไม่ได้ก็ยังไม่เรียกว่าอุปจารสมาธิก็ต้องถือว่าเป็นคณิกาสมาธิหรือว่ากําลังฟังวิทยุอยู่อย่างนั้น แล้ฟังคนเขาคุยกันหรือว่ากําลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนเพื่อนกําลังพูดอยู่เราไม่ได้พูดเอาจิตจับนึกถึงภาพกระสินมันขึ้นได้หรือยังขึ้นได้ทันทีไหมถ้าจิตยังยังไม่ขึ้นมาแสดงว่ายังไม่ถึงอุปจาระสมาธิที่ได้นั้นจริงๆยังเป็นอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิอยู่นี่เราว่าจะเอาสมาบัติไปกันนะ สมาบัดแฝลแทนได้ก็หมายถึงว่าได้ปริสัมมิทายานด้วยเพาะการฝึกขั้นปริสัมมิทายานคือเป็นรหันที่จะได้ปริสัมมิทายานเนะ่ยไม่ยากเท่าตอนตอน้น <c oughs> ตอนนี้แหละเป็นตอนยากนี่ต้องเอากาจริงกันแจงแบบนี้แต่ว่าท่านได้ท่านมีที่บาทสี่ครอบทวนแล้วก็มันก็วงเล็บก็ไม่ได้ถี่ว่าไม่เกินสามเดือนเป็นอย่างช้า แล้วก็ไม่มีใครเขาทำถึงแสามเดือนเนี่ยถือว่าเป็นอย่างชาเพราะเราว่ากันบทเดียวอาการทางกายขอเตือนไวนิดที่คนชอบมาถามมันยกมันโครงมันสู้มันซาน้ำตาไหลอาการของปีติห้าเลนเหนือไปจากนั้นมันจะเป็นยังไงก็ช่างอย่าไปสนใจร่างกายมันจะพังเชิญพังตัดสินใจกันให้มันแน่นหนเอากันจริงจังนี่มันบทหนักไม่ใช่บทเบา พราะเราจเจ้าดีกันเพราะเจ้าดีขึ้นถึงขั้นบริสัมิทายานยังไปห่วงกาย,มากายมาเมื่อกายมันเป็นอย่างนั้นกายมันเป็นอย่างนี้ประเดี๋ยวมาถามหลวงพ่อมันเป็นอย่างนั้นจะทํายังไงมันเป็นยังไงที่สองสงวรรค์มาถามใหม่นะถามแบบเดียวกันนะั่นแหละบอกกันไปเท่าไรเพราะบอกกันแบบไปแบบนี้ก็ถามแบบโน้นบอกแบบโน้นก็ถามแบบนั้น,บบน,น,ถ,บบน,นถ้ามัวถามอยู่อย่างนี้อีกกี่โกรธชาติมันก็ไม่ได้ไม่มีทาง ต้องไม่ถามใครและไม่สนใจกับกายมันจะตายมันก็เชิญให้มันตายไปถ้าเราจะตายอยู่ในระหว่างความดีดีกว่าตายอยู่ในอยู่ในลักษณะของความประมาทเพราะเราสนใจในกรสินแบบนี้ถ้าเรายังไม่ได้ฌานถ้าตายเวลานั้นเราก็เป็นเทวดาเทนั้นขอนักปฏิบัติเพื่อกรรมฐา,านไอ้เรื่องการทางกายเนี่ยเลิกมาถามกันทีนะ มันจะเป็นมันจะตายไงก็เชิญมาเถอะให้มันตายไปถ้โมกลัวตายจะมานั่งเจริญกรรมฐานก็อยู่ทาไมความดีมันไม่ได้แล้วคนกลัวตายห่วงกายห่วงมันมากกว่าห่วงความดีมันใช่อะไรไม่ได้เยางนี้ไม่เอาไม่ครบเพราะนี่เราสอนกันจริงจังไม่ใช่มานั่งรับจ้างทําการสอนสอนท่านนี้มาเดียหวังอะไรหวังอย่างเดียว คือสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นไอ้ข้าวจะกินไปแต่ละวันมันก็กินไม่ค่อยได้อยู่แล้ววันละไม่กี่ช้อนที่กินมากอยู่เวลานี้ก็น้ําน้ําก็หาง่ายไม่ยากความร่ํารวยก็ไม่ต้องการความสวยสดงดงามแล้วก็ไม่ต้องการไม่มีอะไรที่ต้องการอีกแล้วเพราะมันแก่จะตาย นนี่มาสอนอยู่นี่จริงไม่ต้องการจะเอาใจบุคคลที่ไม่เอาจริงแต่ว่าบุคคลนี้เอาจริงนะเชิญถามได้ทุกเวลาแต่ถามต่อนะอย่ามาถามซ้ําที่บอกไปแล้วอย่างนี้ห้ามมาถามซ้ํากันนี่ต่อไปจิตเริ่มเข้าจับอุปจารสมาธิแท้ <c oughs> ภาพกระสินจะมีสภาวะแจ่มใสขึ้นตอนนี้ไม่ต้องไปเดินดูดิงกันแล้วนะทิ้งดิงกันแล้วภาพกระสินเริ่มแจ่มใสชัดเจนขึ้นแล้ก็มาชัดมากนักนึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพได้ทันทีนี่เวลาจะนึกให้ภาพนี่ใหญ่ภาพก็ใหญ่นึกให้ภาพนั้นเล็กภาพก็เล็ก นึกให้ภาพนี้สูงขึ้นไปเท่าไรมันก็สูงนึกให้ภาพลงมาต่ำาก็ต่ำนึกให้ไปอยู่ข,ข้างงภาพกระสิ่งก็ไปอยู่ข้างๆนึกให้ไปอยู่ข้างหลังภาพกระสิ่งก็ไปอยู่ข้างหลังนึกให้มันเป็นเพดานกว้างใหญ่คลุมอยู่ข้างบนมันก็เป็นอย่างนั้นจะนึกให้เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ชื่อว่าก้าวเข้าไปสู่ความเป็นอุปจารสมาธิเบื้องต้น นี่ท่านผู้ฟังคุณจะรำคาญเต็มทีนะไม่เห็นไปถึงเมืองปลายสักทีนี่ว่าไม่ได้หรอกไปถึงง่ายๆมันไม่ได้องบอกก็ให้ชัดเดี๋ยวจะมานั่งถามก็อยู่นั่นอะไม่เอาอย่าลืมนะสอนนี่ไม่ได้สอนให้ถามพูดแบบนี้ไม่ได้พูดให้ถามไม่ก็มาย้อนถามทําไม่ได้ก็ไม่ก็ไม่ได้ก็แล้วไปเลย <c oughs> เดี๋ยวมานังจูจีจูจิกเคยมีคนชอบถามจูจีจูจิกนีไ่ไม่ชอบรอก ว่านี่ใสไม่เอาจริงขาดอทธิบาติสีนี่ไม่เอาไม่ครบมันเหนื่อยเปลืองเวลาชาวบ้านเปลืองเวลาการงานจะทําทจิตใจสบายบ้างจะอ,อยู่เป็นสุขด้วยอำนาจกำลังเขาสมาธิสัเลเกน้อยก็มานั่งกวนก็แซ่นี้ไม่เอาถั้าถามต่อบอกถามซ้ําไม่เอาไม่ชอบที่พูดมาแล้วนี่ห้ามก็มาถาม <c oughs> เป็นนั้นว่าภาพมันดีขึ้นบังคับ แต่ว่าสีมันยังเป็นสีดินเพระสียังเป็นสีดินอย่างนี้ชื่อว่าเป็นอุปจารสมาธิเบื้องตนชักเริ่มดีก็ได้จิตทรงตัวได้นานจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะเดินอยู่จะยืนอยู่จะดูโทรทัศน์จะฟังวิทยุจะดูภาพยนตร์จะคุยกับเพื่อนนึกขึ้นมาอะไราภาพกสินปลายกดทันที นี่ยังนี้เริ่มคิดจนเริ่มมาเริ่มเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วนะยังไม่ดีอย่าเพิ่งแย่เพิ่งยิ้มคิดว่าถึงตอนนี้แหมเราดีแล้วนะนี่ยังไม่ดีถ้าจะดีต่อไปอีกนิดหนึ่งจิตใจเริ่มเป็นสมาธิดีขึ้นภาพดินเริ่มกลายเป็นสีขาวน้อยๆคำว่าขาวน้อยๆนี่แหละว่าขาวทั้งวงก็ ขาวทั้ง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 ดวงนะไม่ใช่ว่าขาวเป็นจุดเริ่มขาเป็นสีนวลในน้อยขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้กำลังใจจะมีความเอิบอิ่มมีความชุ่มชื่นเกี่ยวกับปีติมันจะโยกจะโครงจะเต้นจะตึงจะตั้งจะลอยก็ช่างของมันบอกเรื่องทางกายนี่ห้ามมาถามได้ขาด มันจะเป็นยังไงให้มันเป็นไปลปล่อยมันรักษากำลังใจให้ส่งตัวก็แล้วกันในเมื่อภาพมันเริ่มขาวในน้อยขึ้นมาสีธีนนนวลจิตใจชุ่มชื่นอันนี้เริ่มก้าวเข้าไปสูป่ปจารสมาธิอีกขั้นหนึ่งอย่างในวันนี้ก็ยังไม่จบอุปจารสมาธิมันจบง่ายๆไม่ได้นี่ต่อมากำลังใจมันก็ดีขึ้น กำลังใจดีขึ้นแบบนั้นภาพกระสิงขาวขึ้นไปขาวขึ้นไปขาวมันก็ต้องขาวหมดดวงขาวทึบใหญ่หมดดวงแล้วก็ขามีความแจ่มใสามากขึ้นก็สามารถจะบังคับตามที่กล่าวมาแล้วได้ว่าบังคับให้เป็นมันมีสภาพยังไงก็ได้อยู่หน้าอยู่หลังใหญ่ๆจะเล็กล้วก็ได้ตามชอบใจ นอนหลับตื่นขึ้นมาใหม่ๆนึกถึงภาพกสินปรายกฏทันทีทำงานกำลังเหนื่อยยากนึกถึงภาพกสินปรากฏทันทีจะทำยังไงก็ตามแม้จะปวดอุจจาระปัสสาวะเต็มที่นึกถึงภาพกระสินมันปลายกดชัดนี่เป็นอันว่าเริ่มเข้าขัา้นขั้นอุปจาระสมาธิเข้าไปหน่อยหนึ่งยังไม่จบอุปจาระสมาธิในวันนี้ เป็นนั้นว่ามองดูเวลามันก็หมดที่แล้วในบรรดาท่านทั้งหลายพูดมากเวลาถ่ายทอดค้าเศษมันไม่ต่อกันก็จะก่อความลำคัญสำหรับในวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีมีความความสมหวังจะมีกับท่านผู้ตั้งใจจริงทุกท่านสวัสดี